ครับทุกคนจะมาผ่านด่านที่2-4กันต่อ หลังจากรอบที่แล้วที่เรานั้น ได้แพ้ไป
ไม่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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง โอ้ใจหายใจคว่ำฮะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ว้า
แต่รอบนี้เรามาเพื่อ แก้แค้น ผ่านด่าน2-4ได้ก่อน และต่อไปเราก็จะไป story ที่3กันต่อเลย เพราะฉะนั้น ไปกันเลย รอบนี้จะไม่เหมือนรอบก่อน เพราะรอบนี้ ฉันมาเพื่อเอาจริงยังไงล่ะ เอานี้แหละ โอเค ไป รีบไปกันดีกว่า2-10รีบไปกันดีกว่า อย่าเสียเวลากันเลย ชิลมากเลยครับผมตอนนี้ เพราะว่าของที่ผมฟาร์มมาตลอดเวลานี้ ได้เยอะดี <laughs> ได้เยอะจริงๆ ถ้าเกิดแพ้เนี่ยผมก็ไม่รู้เลยว่าจะว่าไงดี โอ้ผมไม่เห็นเลยว่าแววจะว่าจะมีแววแพ้เลยนะเนี่ย มากันหมดเลยทีเดียวอ่ะ ติดดิส เขียนไปเกือบหมดเลย เขียนหมดแล้ว 4 stage ที่4ก่อนหน้านี้แบบยากลำบากมาก <laughs> เพราะไม่ได้ฟาร์มมาเลย แต่รอบนี้ฟาร์มมาแล้ว easy มาก มา เจอรองบอสแล้ว โอ้ เพิ่งสังเกตลืมใส่ผู้ช่วยมา แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แค่นี้สบายบือ ปิดฉาก มา 6 เฮ้ย เอ้ย เริ่มเหมือนจะเสียท่าแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่เลย ดักรอ ดีก่อน โอ้ เนี่ยละกันสายฟ้า มีโอกาสทำให้ติดชะงัก ไปกันต่อ นี่ นี่ปกติพุ่งมีไว้ให้หลบนะครับผม แต่ผมใช้พุ่งเข้าใส่ นี่รอบเดียวตายอาติดิสเนี่ย ฟาร์มมาเยอะผมฟาร์มมาเยอะครับ <laughs> นี่ทำเวลาได้อย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่3 นาที ใกล้จะถึงบอสแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะอันนี้ละกัน นี่นะครับนี่ปาไปแล้วจะหมุนอยู่ที่เดิม ไม่ได้แย่นะ ถ้าเกิดใช้กับตัวที่แบบไม่ค่อยเคลื่อนที่บ่อยเท่าไหร่นี่ก็ถือโคตรดีเลย อันนี้เนี่ย แต่ cooldown ก็ค่อนข้างนานอยู่ นั่นแหละ สไลด์ damage โอเคบวกฟรี 20% ส่วนนี้ก็ ฟื้นเลือดคืน ไอ้บอสตัวนี้มันไม่ธรรมดานะเขาบอกไว้ก่อนเลย แต่ก็เขาบอกไว้เหมือนกันว่าผมว่าอุ้ย โดนเคาน์เตอร์ ปีกชะงักไปซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่มันไม่ชะงักหรอก มันกำลังฟันอยู่ มันจะฟันน่ะ อย่า ประหาร บอกเลยจบแล้ว ซึ่งก็ชนะ <laughs> รอบนี้ผมไม่แพ้ผมมาเพื่อชนะ แล้วก็ขอแบบว่าพูดถึงไอเทมที่ ระยะเวลาที่ไม่ได้ลงคลิปต่อเนี่ย ก็พูดถึงนิดนึงก็ไม่ได้ก็แวะมาฟาร์มอีกนิดนึงเอาให้ผ่านได้ เอาจริงก็อยากจะทำคลิปทันทีต่อที่แบบว่า ด่าน3อะไรเงี้ยแต่ ก็ผมก็แบบ ยังจัดเวลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่ดูกันอยู่นะครับผมเอ้ยก็ดูไม่ใช่ดูกันอยู่สิก็ขอบคุณที่แวะกันเข้ามาดู ใช่ครับขอบคุณมากๆครับ ผมก็จะค่อยๆพยายาม ทำให้ดีขึ้นทีละนิด นิด นิดนึง นิดนึงจริงๆ <laughs> แต่ทีนี้ก็อันนี้ก็ของเนี่ยครับที่ผมฟาร์มมาได้เนี่ย ก็ได้มา เนี่ยดาบสีแดงอะ เวล30แล้ว แล้วก็ดิสเนี่ยเวล20เหมือนกัน เวลตัวละครก็25ส่วนของ4ชิ้นเนี่ยเสื้อเกราะ หมวก รองเท้าแล้วก็เครื่องประดับ อันนี้ไม่ค่อยอยากอัพเยอะเท่าไหร่ยังไม่เจอของที่ใช่ เนี่ยเสื้อเกราะที่ผมใส่เนี่ยถ้าเกิดเป็นระดับสีฟ้าหรือสีม่วงเนี่ยผมก็จะอัพให้ถึงสัก20แล้วกัน เพราะว่าไอเทมแต่ละเพชรเนี่ยหายาก ก็ไม่เชิงว่าหายากแต่ผมรู้สึกว่ามันฟาร์มค่อนข้างยากนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากลงแบบทีเดียวเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเน้นลงไปที่กับพวกไอเทมสีม่วงมากกว่า ถ้าเกิดเนี่ยไปสุ่มมาได้อะ เอาเป็นว่าสุ่มตอนนี้เลยดีกว่า เอาไปเลย1ครั้งก่อน โอ้ สีม่วงมา แต่มันซ้ำมาดิ อันนี้ผมได้แล้วอ่ะ ใบต่อไป ได้รองเท้ามา รองเท้าก็ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ยังไม่ถูกใจผมมาก อันนี้สุ่มไปเลย10ครั้ง ยังไงก็การันตีสีม่วงอยู่แล้วถ้าเกิดฟุกออกสีทองมาเนี่ยซึ่งมีโอกาสออกอยู่ที่ 1% เนี่ย ผมจะดีใจมาก แต่แน่นอนครับผม สิ่งที่เราจะได้มาก็คือ เฮ้ย ได้ดิสนี้มา อันนี้ขอค่อนข้างดีนะเนี่ย อันนี้ ทุกๆ10การโจมตีครั้งถัดไปจะบวก damage 60% ค่อนข้างดีค่อนข้างดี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  เอาล่ะครับก็นี่ของที่ได้มา <laughs> โอเคครับอันนี้ก็พูดอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นี้อีกอย่างหนึ่ง ผมได้สัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่ผู้ช่วยผมได้ผู้ช่วยมาใหม่ได้ ผมเรียกว่าหมีแดง ผมจะเรียกเขาว่าหมีแดง นี่นะครับผมเนี่ยตัวเนี้ย ผมค่อนข้างชอบเลยแหละยิงไกล แต่ช้า แถมมีโอกาสติดคีย์ด้วยนะถึงแม้จะแค่ 10% ก็ตาม เอ้ย แล้วก็แรงด้วย โอเคไม่มีอะไรพูดต่อแล้วครับโอเคครับไปแล้วนะครับ ขอให้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำตั้งแต่ 3-1 เนี่ยไปถึง 3-5 เลย ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ